สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราเดินทางไปที่จีคอนศรีนครินทร์นะคะ เพื่อที่จะไปดูงู แล้วนี่คือน้องงูตัวใหม่ของเรา น่ารักไหม สวัสดี สวัสดี เป็นน้องงูตัวแรกที่เราแบบ ได้เลี้ยงอะ บอกทุกคนว่าน้องตัวเนี้ยแบบเชื่องมาก คือเป็นตัวเดียวที่จับตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว 2 อาทิตย์ที่แล้ว แล้วเป็นตัวเดียวที่น้องไม่ขดเป็นลูกบอลน่ะ แล้วน้องก็แบบชูหน้า อยากไปนู่นไปนี่ อันนี้น้องอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วเหมือนที่ทางร้านเขาบอกว่า เป็นตัวที่ถูกเอาออกมาจับเยอะที่สุด เพราะว่าน้องแบบเชื่องไม่ดุ แล้วเราก็ได้น้องมา ในราคา 6,000 บาท ได้อันนี้มาฟรีด้วย แต่มันเป็นมือสอง คือพี่เขาพยายามลดสุดๆ ตอนแรกมัน 6,500 แต่ว่าพี่เขาบอกว่างั้นเอาอันนี้ไปไหม ได้เป็น 6,000 ใช่ มันก็พอใช้ได้อยู่ก็เลยโอเค แล้วก็มีแถมอันนั้น ที่คีบหนู แล้วก็แถม ที่รองกรง ใช่ อุ้ยนี่น้องออกมาแล้ว น้องออกมาเดินเล่น คือน้องอ่ะแบบเริ่มเชื่องแล้วนะ จริงๆน้องเชื่องมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว นี่ มีใครอยากดูหน้าน้องไหม สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ น้องเป็นผู้ชายฮะ น้องน่ารักมาก ชื่ออะไรดีอ่ะทุกคน โอ้โอ้โอ้น้องขดหัวเข้าไปข้างใน โอ้ นี่ น้องน่ารักมากเลย คือน้องไม่เหมือนแบบทุกตัวที่เราเจอ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าอาจจะไม่ค่อยได้เล่นด้วย แต่ตัวนี้คือพี่เขาบอกว่าพี่เขาจับออกมาให้คนอื่น จับบ่อย น้องก็เลยแบบดูแบบ น่ารักอะ เดี๋ยวเรา เดินทางกลับไปบ้านก่อน แล้วเราจะมา ดูว่าเราจะประกอบ แบบเอาน้องใส่ตู้ยังไงดี ทุกคนคือน้องมีความสามารถพิเศ ในการเกี่ยว มือ แล้วตอนที่เราไปดูน้องก็เกี่ยวนิ้วเราเว้ย น้องดูแบบอยากไปด้วย เปล่าหรอก <laughs> น้องแค่กลัวตก ดูน้องเริ่มง่วงนอนแล้วอะ เราเห็นการหายใจของน้องงู แบบขนาดนั้นเลยอะ น้องเริ่มนิ่งแหละ ตอนแรกน้องซนมาก หาวหรือยัง หาวหรือยัง โอ๊ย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 สั่นสั่นสั่นพอแล้วเจอกันที่บ้านดีกว่าเนอะ สวัสดีค่ะ ถึงบ้านแล้ว นี่ เดี๋ยวเราจะเอาน้องงูใส่กล่องกันนะทุกคน เราจะเอาน้องงูออกมาจากกล่อง เอ้ยอันนี้ชื่อถุงงูของร้าน bkk_reptiles ใช่ เดี๋ยวจะขึ้น IG ไว้ให้พี่เขาน่ารักมาก เขาลดราคาให้ด้วย ก็คืออันเนี้ย 6,500 ใช่ไหมจากตอนแรก เขาลดเหลือ 6,000 แล้วก็แถม สิ่งนี้มือสอง แล้วก็แถมที่คีบหนู แล้วก็แถมที่รองกรงก็คือทุกอย่างเลย พร้อมเลี้ยงมาก 6,000 ถ้วน จริงๆตอนแรกอ่ะ เขาจะเป็น 6,500 แล้วแถมไอ้กล่องอะคริลิก ที่ราคาแบบ 700 500 อะไรเงี้ย แบบของดีเลยอะแต่ว่า เราอยากได้ลดราคา 6,000 มากกว่า และ เรามาดูน้องข้างในกัน อุ๊ยน้องเห็นข้างในไหม เราน้องเลยขึ้นมาเองดีกว่า สีบานาน่า คือเราจะบอกว่ามันเป็นตัวที่แบบว่า พี่ๆเขาบอกว่าแบบ เขาอาจจะเอาตัวเนี้ยให้ทุกคนเล่น มันก็เลยเชื่อง แล้วตอนนี้น้องน่าจะง่วง เราต้องเอาน้องออกมา คนที่ว่าไม่ชอบ เฮ้ยแต่มันน่ารักนะดูดิ น่ารักนะ ลูกกล้วย น้องเป็นลายกล้วยนะทุกคนบานาน่า น้องน่าจะง่วงเพราะว่าตอนอยู่บนรถคือน้องแบบเลื้อยไปเลื้อยมาตลอด เดี๋ยวเราจะมาใส่ นี่กัน เป็นกล่องมือสองที่เขาแบบให้มา ขยับให้ดู ชัดๆแต่ว่าเราต้องใช้ ทิชชู่เปียกเช็ดก่อนนะ อันนี้ที่เขาให้มาได้มาฟรี สิ่งนี้ก็ได้มาฟรี แต่ว่าทางร้านเขาก็บอกว่าแบบ คือถ้าสมมติ เราเลี้ยงไปนานๆอ่ะ อันเนี้ยเราอาจจะเปลี่ยนมาเป็น กระดาษทิชชู่เฉยๆก็ได้ ใช่ นี่ดูน้องนี่ คือน้องไม่มีความกลัวเลยนะ เราสามารถจับคางน้องได้แบบนี้ น้องไม่ได้ขดเป็นลูกวงกลมเหมือนแบบบอลทั่วไปอะ เพราะว่าน้องเชื่องแหละ คือข้างหลังมันอาจจะดูรกๆนิดนึง ไม่ต้องสนใจนะ น้องอ่ะ คือฉันจะบอกว่าแบบ โอ๊ยโทษที คือจะบอกว่าตอนที่อยู่ที่ร้านอ่ะ แล้วใจอ่ะ แบบหยิบน้องออกมาใช่ปะน้องเอาหางม้วนม้วนนิ้วใจ แล้วน้องแบบ ก็เลยโดนที่ร้านแซวว่าเขาเลือกเราแล้ว เขาเลือกเราแล้ว <laughs> จริงๆน้องกลัวตกนะนี่ โอเคเรามาเริ่มจัดกรงกันดีกว่า เราก็ใช้
เมื่อกี้มันอยู่ที่ห้างอ่ะ
สิ่งนี้เช็ด
ก็เอางูมา
นี่เดี๋ยวเราเช็ดก่อนนะ เช็ดธรรมดาเลย แล้วก็สิ่งนี้ เราจะเทสิ่งนี้เข้าไป ในกล่อง โอเค เรามาต่อนะทุกคน เราจะพูดว่าอะไร ก็คือนี่นะคะ เราก็ทำการเช็ดกล่องเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะ เอาสิ่งนี้ใส่เข้าไป คือไม่รู้ว่าจะเอางูไปไว้ไหน <laughs> เอาสิ่งนี้ใส่เข้าไปก่อน แต่ไม่แน่ใจว่ามันต้องใส่ อาจจะต้องใส่แบบปิ่มๆ นี่เรียบร้อย น่าจะประมาณนี้แหละ แล้วก็นี่เราจะให้น้องเข้าบ้านตัวเอง ลองดู แต่น้องอ่ะ รู้ว่าตัวเองมันต้องเข้าบ้าน เพราะว่าตอนที่อยู่ในรถอ่ะ คือแบบอยากจะเข้ากล่องตลอดเวลา นี่ บ้านน้อง ไปแล้ว น้องไปแล้ว ให้น้องสำรวจบ้านตัวเองก่อน ก็เดี๋ยวเราจะไปเอาถ้วยน้ำ กัน เป็นถ้วยน้ำแบบเซรามิกที่สามารถแบบตั้งได้อะทุกคน ก็คือตั้งแล้วแบบน้องเลื้อยก็ เรียกว่าไงอะถ้าเลื้อยหรือว่าไปชนอะมันก็จะไม่หล่น ใช่ ก็จะดี ไหนดูจีมีถ้วยเซรามิก ให้ใส่น้ำกินเปล่า
ถ้วยกระเบื้องนั้นได้ไหม
ถ้วยกระเบื้องอันไหนอะ
ที่เราจะใช้ของเล่น
นี่ทุกคนถ้วยเซรามิกใส่น้ำเรียบร้อย เป็นน้ำกรองนะ อันนี้ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณแบบ 3-4 นิ้วได้ เราจะลองใส่เข้าไปนี้ สวัสดี เอาไว้มุมนี้ละกัน โอ้ย น้อง น้องสนมาก น้อง น้องอย่าเพิ่งไป น้องกินน้ำก่อนอย่าเพิ่งไป นี่นะ แบบนี้ เรียบร้อย พอดีตัวเดะ เดี๋ยวคิดว่าจะเอาน้องไปแบบ ชั่งน้ำหนักก่อนว่าตอนนี้น้องน้ำหนักเท่าไหร่นะ เรียบร้อย เดี๋ยวไว้ถ่ายตอนชั่งน้ำหนักอีกทีนึง
My God.
โอเคค่ะทุกคน <laughs> อาม่าเพิ่งเห็นงูครั้งแรก อาม่าก็จะหน้าตาแบบว่างงๆนิดนึงนะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอางูไปชั่งน้ำหนัก แต่ตอนนี้คือเรายังไม่มีที่ชั่งแบบที่ชั่งสัตว์อะเราก็เลยจะชั่งน้ำหนักตัวเองก่อน จะได้ไปยืน <laughs> น้องงู ช่วยให้ความร่วมมือกับหนูหน่อย ได้ไหม นี่เอาน้องใส่เข้าไป โอ้ยน้องดับแล้วอ่ะ ไม่ได้หรอก <laughs> ก็คือว่า อุ้ย <laughs> ตากล้องทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแบบว่าถามในเพจดีกว่าว่าน้องน้ำหนักเท่าไหร่
เกิดเหตุฉุกเฉิน
<laughs> ว่าน้องน้ำหนักเท่าไหร่ ใช่ แล้วเดี๋ยวเราจะมาแบบดูน้ำหนักน้องว่าแบบขึ้นแบบประมาณเท่าไหร่เยอะไหมอะไรเงี้ยต่ออาทิตย์ใช่157นี่นะคะ157 กรัมงูของเรา น้องลูกงูน่าจะกำลังหลับแล้วเดี๋ยวให้น้องไปพักก่อนเนาะเพราะว่าน้องเดินทางมาไกล
โอ้ย
บ๊ายบาย เข้ากล่องแล้ว น้องซนมากปล่อยน้องไปก่อน
เย่
สำหรับวันนี้ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า ให้น้องปรับตัวอยู่ในนี้ก่อนนะประมาณ 3-7 วัน ให้น้องรู้ว่านี่คือบ้านของมัน เดี๋ยวไว้ค่อยหาไฮบ็อกให้มันละกัน ตอนนี้น้องแบบน่าจะกำลังเครียดว่าแบบฉันอยู่ตรงไหน ฉันทำอะไรที่นี่ทำไมทุกคนขังฉันอยู่ <laughs> บ๊ายบาย นี่ทุกคน เราเอากล่อง กระดาษมาทำเป็นบ้านน้องแล้วน้องก็เข้าไปละ อย่างน้อยให้น้องได้อยู่ในไฮบ็อกก่อน จะได้ ปรับตัว